ข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้าล่าสุด บำนาญแห่งชาติ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย ไปรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอค่ำคืนนี้นะครับ จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินเบี้ยนะครับ ผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับ ก็คือบำนาญแห่งชาตินั่นเองนะครับ ก็คือเบี้ยยังชีพนะครับ ก็เป็นอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ก็วันนี้นะครับ เราจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับ ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ก็อย่าลืมรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ผู้ตรวจนะครับ เสนอแก้ระเบียบคนรับเงินบำนาญพิเศษนะครับ ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็มีมตินะครับสำหรับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แก้ไขปรับปรุงระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับ ให้คนได้รับเงินบำนาญพิเศษนะครับ ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยนะครับ โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ก็ประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะ เป็นท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เป็นประธานประชุมร่วมกับผู้แทนกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็คือพลเอกวิทัศน์นะครับ กระทรวงมหาดไทยนะ แล้วก็กระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนเนี่ยกรณีการเรียกคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้รับซ้ำซ้อนกับเงินบำนาญพิเศษนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะโดนเรียกเก็บเงินตรงนี้ไปนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็ยุ่งยากกันไปมากมายเลยนะครับสำหรับเงินรับเงินซ้ำซ้อนตรงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเดือนกว่าๆนี้นะครับ ก็ทางพลเอกพิทักษ์เนี่ยเขากล่าวว่ากรณีดังกล่าวนะครับ มีการเรียกร้องร้องเรียนเนี่ยและผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่ามีผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนถูกเรียกเงินคืนเก็บคืนเนี่ยจำนวนมากนะครับ จึงได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มาประชุมเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ และหาทางออกร่วมกันนะครับ จากข้อมูลเนี่ยพบว่าตามพรบบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยสองสี่เก้าสี่นะครับ มีระบุถึงเงินบำนาญพิเศษว่า เป็นเงินพิเศษที่รัฐมีเจตนาให้กับข้าราชการนะครับที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองนะครับ จนตนเองได้รับอุบัติเหตุนะครับ พิการหรือเสียชีวิตนะครับนอกเหนือจากเงินบำนาญบำเหน็จเนี่ยตามระเบียบที่ได้รับนะครับและหากเสียชีวิตก็จะตกทอดถึงบุคคลในครอบครัวนะครับไอ้ตรงประเด็นนี้นะครับที่มีประเด็นนะครับตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้เงื่อนไขเงินบำนาญพิเศษจึงถือเป็นเงินคนละก้อนนะครับกับ เอ่อเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งประชาชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทั้งสองก้อนเนี่ยนะครับ ดังนั้นในการประชุม เมื่อวันที่ห้าเนี่ยก็คือทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับจึงอาศัยมาตราสามสิบสามนะครับตามพรบนะครับว่าด้วยการตรวจการแผ่นดินสองห้าหกศูนย์เนาะมีข้อเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการปรับปรุงแก้ไขระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ให้คนที่ได้รับเงินบำนาญพิเศษนะครับได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยนะครับโดยให้ดำเนินการ เสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับและกำหนดบท เฉพาะการให้ผู้ได้รับเงินแล้ว ถือเป็นการได้สุจริตนะครับโดย นำคำพิพากษาศาลฎีกานะครับก็คือหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์เนี่ยมาเทียบเคียงนะครับถือว่าเป็นลางที่ไม่ควรได้นะครับลาภที่ควรได้นะครับก็ไม่ต้องไปเรียกเงินคืนจากบุคคลนั้นๆนะครับ สำหรับส่วนบุคคลที่นำเงินมาคืนภาครัฐแล้วนะครับใครที่นำเงินเนี่ยไปคืนภาครัฐนั่นเองครับก็ถือว่าได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะเอาเงินตรงเนี้ยที่รับเงินซ้ำซ้อนเนี่ยมาคืนนะครับ ไม่ได้อยู่ในฐานะที่เดือดร้อนหรือเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับจึงไม่ขอรับเงินก้อนนี้นะครับแต่ทั้งนี้เมื่อมีการแก้ไขระเบียบแล้วหากบุคคลใดที่ได้รับเงินบำนาญพิเศษอยู่แล้ว เห็นว่าตนเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุขออภัยครับ เห็นว่าตนเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยนะครับ ก็สามารถไปยื่นแสดงความจำนงได้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยผู้สูงอายุก็คือกรณีรับเงินซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ถูกเรียกเงินเก็บอะไรประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบอีกนิดหน่อยก็คือเกี่ยวกับ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเร็วๆนี้จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับผม รอบใหม่นะครับเปิดลงทะเบียนให้ เอ่อลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับแล้วก็มีการปรับเกณฑ์แล้วก็ทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับว่าใครสมควรจะได้รับบัตรนี้นะครับ ก็สำหรับเกณฑ์ใหม่นี้นะครับจะพิจารณาจากเดิมที่มีรายได้เป็นบุคคลที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับถึงจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรตรงนี้นะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีแล้วก็แล้วก็ผู้ที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับสองกลุ่มนี้จะไม่ได้รับเงินเยียวยาเท่ากันนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สรุปเกณฑ์การพิจารณาบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับก็คือรายเก่าที่มีบัตรนะครับ ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับก็คือใครที่ ถือบัตรอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องมาลงทะเบียนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์นะครับ สำหรับ รายเก่ารายใหม่นะครับจะใช้เกณฑ์พิจารณาฉบับใหม่นี้นะครับก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับโดยจะใช้ระบบบล็อกเชนนะครับเข้ามาช่วยในการคัดคนนะครับว่า ใครจนไม่จริงนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ จากเดิมพิจารณาเป็นบุคคลนะครับ ก็ปรับปรับใหม่นะครับเป็นพิจารณาจากครอบครัวเลยนะครับ ก็คิดเงินจากครอบครัวรวมๆนะครับใครที่มีรายได้เกินเนี่ย ก็ จะไม่ค่อย ได้รับตรงนี้นะครับ แล้วก็คงสิทธิ์ที่เคยได้ไว้ก็คือ เงินค่าน้ำค่าไฟนะครับสองร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นสามร้อยสามสิบ สามสิบบาทนะ เงินผู้พิการสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็วงเงินรูดซื้อสินค้าสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ ส่วนลดค่าโดยสารสาธารณะห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนลดก๊าซหุงต้มสี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็นำสิทธิ์ในการครอบครองรถแล้วก็บ้านเนี่ยมาพิจารณาด้วยนะครับผม ว่าจะได้ถือบัตรตรงนี้หรือไม่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตด้วยนะครับแล้วก็บูโรอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ใครที่จนเนี่ยก็ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ ข้าราชการลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ หมดสิทธิ์นะครับผมไม่ต้องหวังนะครับ ก็มี มาแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ